สวัสดีค่ะ จากช่องยายนงค์คนบ้านนา นี่ยายนงค์มาหาเก็บผักไปลวกกินค่ะ เก็บกับได้ยอดผักกันตง ได้ยอดผักกันตง ได้ยอดตำนิลป่า ตำลึงป่านะคะ นี่บ่ได้มาตัดไว้ มันเลยบ่มียอด มันเลยบ่มียอดมุก ยอดงาม มีแต่ยอดอันนั้น เข้าป่ายามใดก็ โอ้ อยู่สวนเนี่ยค่ะ นงมาเก็บอยู่สวน มันยอดนี่ก็จังมุก เก็บทุกอย่าง ยอดผักทุกผัก ว่าแต่พ้อ ว่าแต่พ้อ ว่าแต่กินได้ ผักกันตงนี้บ่ได้เอามา มีดมาตัดไว้ พี่น้อง ยายนงเก็บได้ นี่ทุกยอด นี่ทุกยอดทุกอย่าง ผักตำนิลป่า ตำลึงทองนั่นแหละ ผักก้านตง ผักก้านตง ผักตกลก ยอดบวบ ยอดนี่คือเป็นมุกมุก มีแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นล่ะค่ะ ผักนำฮั้วนำสวนนี่ ปลอดสารพิษ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดีมากๆ ต่อร่างกาย โอ้ย หนามก็จะมันหลาย แต่บ่ได้เอามีดมาฟันไว้ ถางไว้ มันก็เลยเกิดไป ขึ้นไปสูง ก็เลยเกิดขึ้นสูง เกิด นี่ค่ะ นี่แหละ ผัก วิถีชาวบ้าน วิถีอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เก็บผักนำฮั้วนำสวน ลวกกิน กับป่นกับแจ่วไป มาก็มาพ้อพญารากหอม ต้นพญารากหอมอีก ให้มันใหญ่ก่อน ให้มันอันนั้นก่อน ค่อยสิมา ค่อยสิมาขุด ไปต้ม เด้อพี่น้อง ยายนงเก็บผักได้ เก็บผัก เก็บผักในสวน ผักปลอดสารพิษ มันแล้งก็เลยผักบ่งาม มาเบิ่งผักอัน ยอดบวบ มาค่ะ เบิ่งยอดบวบ ยอดบวบ ฝนบ่ตกเหลืองตายหมดนะ มึง ฝนบ่ตก เลยเหลือง เบิ่งยอด ยอดผักนำฮั้วนำสวน ยอดบวบ หว่างไอ้ฝนตก อันนั้นงามงาม ยอดมุกมุก นี่ตายหมดแล้วเนาะ ฝนบ่ตก อ่ะ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ